สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็มาคุยกันต่อเกี่ยวกับน้องไลอัน นะครับ ก็ไป อวยพรวันเกิดให้น้องไลอันมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส ร่ำรวยเงินทอง ขอให้เสียงเป็นเสียงทองตลอดไปนะครับ และก็รักษาความดี ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ชื่นใจแบบนี้ตลอดไป นะครับ ก็ไปดู ก็พอดี ไปเจอเข้า ว่าน้องไลอันวันเกิดก็เห็นไปทำบุญทำทาน แจกข้าวแจกของ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ ก็อวยพรกัน แล้วก็ทำเค้กให้ ก็ได้ไปดูแล้วก็เห็นว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC เขารักจริง นะครับเขารักจริง ก็น้องเขาเป็นคนนิสัยดี นะครับเป็นคนนิสัยดี เราก็ เพิ่งมาติดตาม นะครับเพิ่งมาติดตาม ก็ได้ สะดุดคำพูดของน้องไลอัน นะครับที่บอกว่า FC พ่อพ่อแม่แม่ไม่ใช่เป็นลมใต้ปีกของน้องไลอันแต่เป็นปีก น้องไลอัน ให้น้องไลอันบินสูงขึ้นไปอีกนี่โอ้โห ใจละลายเลยครับ FC ใจละลายผมได้ยินคำนี้ผมก็ปลื้ม นะครับผมก็ปลื้มแทนพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ที่น้องก็เห็น ความรักความเอ็นดูของพ่อพ่อแม่แม่ นึกถึงบุญคุณ นะครับว่าพ่อพ่อแม่แม่ เป็นปีก ให้น้องได้บินสูงขึ้น นะครับให้น้องเขาบินสูงขึ้น น้องเขาเป็นคนน่ารัก ผมไปดูแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC แต่ละคนเนี่ยโอ้ย ลูกไลอันก็สม นะครับ อย่างผมติดตามน้องอุ๋งอิงทุกวันทุกวันก็เหมือนญาติของผมเหมือนลูกเหมือนหลาน ก็เห็นพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็ติดตาม น้องไลอันก็เหมือนลูกเหมือนหลานนะครับก็จริง เรื่องนี้จริงเลยแหละ เราดูทุกวันเราติดตามทุกวันมันก็เหมือนคนในครอบครัวของเรา นะครับ ถึงเราไม่ได้ผูกพันทางสายเลือดแต่เหมือนมันใกล้ชิดอะเราดูทุกวันทุกวัน จะทำอะไรจะกินอะไรจะไปไหนจะเล่นที่ไหนจะร้องที่ไหน เราดูทุกวันเหมือนคนในครอบครัวเราเลยครับ นะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่ว่างั้นไหมครับ เพราะเราติดตามเราดู เราก็รู้นี่ว่าเด็กคนนี้นิสัยเป็นยังไง ก็เราเห็นเขาแล้วเราติดตามเขาแล้ว ก็เขาเป็นเด็กที่นิสัยดี ก็สมกับที่เรารักและเอ็นดูใช่ไหมครับ เราติดตาม เพราะเขาไม่ได้มาทำอะไรให้เรา ไอ สิ่งไม่ดีอะไรให้เราเลยมีแต่ให้ความสุขเรานะครับให้ความสุขเรา เราก็ส่งเสริมนะครับเราก็ส่งเสริม ว่างเราก็ไปหามั่งไปคุยมั่งน้องเขาก็เป็นกันเอง แบบน้องอุ๋งอิงเลยเป็นกันเองถ่ายรูปถ่ายอะไรพูดจาอะไรนี่โอ นอบน้อมถ่อมตนเด็กสองคนนี้อนาคตไปไกลเลยครับเราต้องยอมรับ เด็กดีๆเราก็ต้องส่งเสริมนะครับไม่ใช่จ้องจะมาแซะมาทำลายมาหาข้อบกพร่อง ผิดนิดผิดหน่อยก็จ้องจะว่าไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น นะครับเราโตแล้ว เราโตแล้ว เด็กๆผิดพลาดพลั้งไปเราก็ให้อภัยนะครับเราจะไปมองแต่จุดด้อยของเขาไม่ได้บางครั้งเขาผิดนิดผิดหน่อยเราไปจับจุดมาเป็นประเด็น แล้วก็มาทำลายเขาอย่างนั้นมันไม่ดี มีแต่ว่าอันนี้ไม่ดีนะ อันนู้นไม่ดีเราก็บอกว่า เรานั่นแล้วเราผูกพันแล้วเรามีแต่สิ่งดีๆให้กันอย่างนั้นแหละ เขาให้ความสุขเราเราก็ให้ความเอ็นดูเขา นะครับ เพราะว่ายังไงล่ะ เราก็มีความสุขนะเขาให้ความสุขเรานะครับเราก็ให้ความเอ็นดูเรามีความสุขไม่ใช่ว่า เราเข้ามาแล้วเรามาจับผิดเขาอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ เขาไม่ได้มาว่าร้ายอะไรให้เราและเราต้องไปจับผิดจับเล็กจับน้อยนู่นนิดนี่หน่อยก็เอามาเป็นประเด็น เอามาทำคอนเทนต์แบบนั้นไม่ดี นะครับ เด็กดีเราต้องส่งเสริมนะครับเราต้องส่งเสริม ถึงเราไม่มีรางวัลให้เรามีใจให้มันก็เขาก็ปลื้มนะครับ เราเห็นคนที่เราชอบเรารักเขาก้าวไปได้ไกลอย่างนี้เราก็มีความสุข นะครับ แค่เราติดตามเราดูเราอะไรนี่ เราก็มีความสุข อย่างผมมาดูได้ไม่กี่ครั้งไม่กี่วันเนี่ยใช่ไหมมาได้สะดุดคำพูดของน้องเขาว่า FC ไม่ใช่ลมใต้ปีกน้องไลอัน แต่เป็นปีกคอยพยุงให้น้องไลอันบินได้สูงขึ้นไปเรื่อยๆคำนี้ถือว่าเป็นคำคมนะครับ นี่ถือว่าเขาให้เกียรติว่า เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่เคยพยุงและทำให้เขาได้บินสูงมาถึงขนาดนี้นะครับ ก็เมื่อ2-3 วันก็ได้รับรางวัลไปนั่นน่ะเห็นไหม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเขาก็ สนับสนุนนี่แหละเราสนับสนุนทางนี้ก็ได้ใช่ไหม เราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้อง มีพวงมาลัยเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้เราสนับสนุนเราไม่มีถึงขนาดนั้นเราสนับสนุนได้ทางไหนเราก็สนับสนุนทางนั้นเราไม่จำเป็นเพราะเรา ทรัพย์สินเงินทองแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ มีไม่เท่ากันนะครับแต่ใจอ่ะรักอ่ะ ได้ใช่ไหม ถึงเรา ไม่มีอะไรให้เขาเราติดตามเราดูเราอะไรเราผูกพันเราก็ส่งเสริมใช่ไหมเขามีอะไรเราก็สนับสนุนเขาอย่างนี้ก็ได้มันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเราเขาไม่ได้มาเรียกร้องเราเลย นะครับ เขาไม่ได้มาเรียกร้องให้เราว่า จะต้องทำพวงมาลัยให้แค่นู้นแค่นี้นะถึงจะเป็น FC ได้เขาไม่เลยนะครับ เขารักและเคารพทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนอันนี้เราก็ต้องยอมรับ นะครับและน้องเขาเป็นเด็กดีจริงๆนะครับ น้อง นอบน้อมถ่อมตน นะครับ ผมทำได้2 คลิปหรือ คลิป2 คลิปนี่แหละผมก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องและอันทุกคน ที่มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ว่า น้องเขาเป็นเด็กดีเขาติดตามกันมาเยอะแยะแล้วพ่อพ่อแม่แม่นะครับ คนดีเราก็สนับสนุนครับ แล้วผมก็จะขอ พูดถึงเรื่อยๆนะครับ กับน้องไลอันน้องอุ๋งอิงอะไรแบบนี้ นะครับ เพราะว่าผมติดตามน้องอุ๋งอิงมาก่อนนะครับผมก็ยังรักเหมือนเดิมก็เหมือนลูกเหมือนหลานผมดูทุกวันทุกวันก็เหมือนลูกเหมือนหลาน นะครับผมไม่เคยไปดู นักร้องคนอื่นเลยน้องไลอันผมก็เพิ่งมาเห็นไอตอนที่ว่า จะมาร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิง แล้วก็นี้ กดเข้าไปดู โอ้ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้ ลูกแห่งชาติ น้องเขาเป็นเด็กดี ทุกคนเขาลงความเห็นว่าน้องเขาเป็นคนดีนะครับ แล้วผมก็เพิ่งมาดูคลิปและสองน้องก็เห็นว่าเป็นวันเกิดของน้องเขานะครับ เป็นวันเกิด เราก็อยากจะให้น้องเขาสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใสร่ำรวยเงินทอง ขอให้เสียงเป็นเสียงทองแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้